พี่น้องครับบ่แผ่วเลยสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี เข้าไปให้การต้อนรับ เข้าไปให้กำลังใจอยู่หน้าเวทีอย่างล้นหลามครับพี่น้องเห็นภาพแล้วโอ้โห นะครับอายะแห้งครับถือว่าเป็นแลนด์สไลด์ก็ว่าได้ครับสำหรับ อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีเนาะครับเนาะ สืบเนื่องจากเพจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรครับเพิ่นได้โพสต์รูปภาพที่ถ่ายจากมุมสูงนะครับ หลายๆภาพด้วยกันเองหลายๆมุมนะทั้งหน้าเวทีทั้งเวทีทั้งข้าง ให้พี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งนะครับผ่าน เพจ Facebook นี่นะครับและเพิ่นก็ได้ อ่าโพสต์ข้อความว่าจังซี่ครับพี่น้อง สะออนความฮักความแพงของพี่น้องบ้านเดียม พี่น้องกุมภวาปีพี่น้องอุดรธานีบ้านเฮากำลังใจจาก ทั่วทุกสารทิศที่มาร่วมกันในมื้อนี้อยู่นำกันไปฮอดเตยล่าฟ้าแจ้งเด้อพี่น้องนะครับนี่ก็เป็นภาพที่เห็นแล้วโอ้โห พี่น้องครับ ขนลุกไปตามๆกันครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อายะอีหลีครับพี่น้อง สำหรับปีนี้ ถือว่า หมอลำเสียงวิหคนี่ครับ มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจ support กันอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องบ่ขาดสายเลยนะครับ เฮ็ดให้นะครับบอสนกพงศกรนี่นะครับเพิ่นก็ได้แชร์ โพสต์ของเพจของเพิ่นเองนี่แหละครับเพจของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับเพิ่นก็ได้แคปชั่นข้อความว่า น้ำตาไหลบ่มีคำสีเว้าปานล่ำบ้านเจ้าของครับนี่คือเป็น สิ่งที่เพิ่น ปลื้มปิติเป็นอย่างมากเนาะครับเพิ่นเห็นแฟนคลับ เอฟ ซี เข้าไปให้การต้อนรับนะครับให้การ support นะครับอย่างมากมายอย่างล้นหลามครับก็เกิดจากการ พัฒนานะครับเกิดจากการบริหารงานที่ถือว่า สุดยอดนะครับเป็นการ ดัดแปลงปรุงแต่งนะครับเสริมเติมเข้าไปให้ มีความอลังการมีความ น่าดูนะครับน่าชมมากขึ้นนะครับพร้อมหลายๆอย่างเพิ่นก็ได้เสริมศิลปินนะครับโดยเฉพาะน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนี่แหละครับ ถือว่าเป็นแม่เหล็กเป็นกองหน้าไปแล้วสำหรับคณะหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับนี่ก็ถือว่า เฮ็ดให้แฟนคลับนี่ขนลุกไปตามๆกันนะครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งแฟนคลับ เอฟ ซี ว่าจังไดแน่เพิ่นเห็นอ่าภาพบรรยากาศมุมสูงนะครับหลายๆมุมเห็นแฟนคลับ เอฟ ซี โอ้โหบอกเลยว่าหลายแห้งครับบอกเลยว่าอาญะนะครับพี่น้องอ่าเพิ่นสิว่าจังไดแน่นะครับนี่เพิ่นก็บอกว่าที่สุดของกำลังใจดีใจด้วยนะลูกๆเสียงวิหค คนแน่นมากๆเมื่อคืน คนหลายๆทุกงานเด้อค่ะสะออนนำเด้อเสียงวิหคสุดยอดอีหลีจ้าเยี่ยมมาก อ่าผู้นี้ก็บอกว่าดีใจนำบักหลาเด้อแต่ก่อนแม่ คอยลุ้นว่าคนสิหลายคนสิน้อยแต่ตอนนี้แม่ลุ้นว่าคนสิล้นวัดบ่ความสำเร็จคือก้าวกระโดดดีใจนำลูกสามปีหน้านี้ที่นี่เป็นปีที่ดีที่สุดนะครับอ่านี่ก็คือแฟน เอฟ ซี นะครับเพิ่นก็ได้แสดงความคิดเห็นนะครับ อันนี้ผู้นี้ก็บอกว่า คนเยอะมากสุดปังเสียงวิหคนกพงศกรอ่าสุดยอดค่ะหน้าเวทีมวลคัก อ่ากำลังใจหนาแน่นมากปังปังค่ะ คนหลายแบบอลังการ กลุ่มเพราะว่าปีบ่เคยแผ่วดีใจนำเสียงวิหคจ้าสะอ่อนนำจ้า ความหักความแพงของพี่น้องที่มีต่อเสียงวิหคพ่อจ๋าลูกจ๋าล้นหลามทุกๆที่ปังปังปุริเยตลอดไปจ้า ถือว่า น้องบอกคนเยอะมากเขาไม่ถึงเวทีนี่คือนะครับเพิ่นไปเบิ่งแล้วเพิ่นเขาบ่ถึงเนาะครับเพราะว่าคนหลายแฮงบ่ถึงหน้าเวทีนะครับอ่า เพิ่นก็สะออนความฮักของแฟนคลับ เอฟ ซี นี่แหละครับบอกว่าสุดยอดเลยนะครับอ่านี่คือที่เพิ่น อ่า ไปทำการแสดงอยู่อำเภอกุมภาวะปีหลังจากนั้นครับเพิ่นก็ไปทำการแสดงต่อที่ บ้านบัวมาศตำบลบัวมาศอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องแฟนคลับก็อายะคือเก่าครับพี่น้องโอ้โห นะครับเกิดอีหยังขึ้นนะครับกับคณะหมอลำเสียงวิหคปีนี้ครับถือว่า โอ้โห แรงสุดต้านจริงๆนะครับโดยเฉพาะนี่ล่ะ แฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นให้การต้อนรับบ่ว่าจะเป็นทั้งอุดรทั้งสารคามเนาะครับพี่น้องเนาะอ่านี่เพิ่นก็บอกว่าจนบอสนกเพิ่นได้ อ่า บอกว่ากำลังใจล้นหลามแล้วก็มีสติกเกอร์หัวใจสีแดงเนาะครับที่เพิ่นได้แชร์โพสต์ของเพจอ่าบรบือบ้านข่อยนะครับนี่เพิ่นก็ได้ ลงภาพมุมสูงนะครับอ่าทั้งข้างนอกข้าง ทั้งข้างนะครับให้เฮาได้เห็นนะครับเนี่ยเพิ่นก็ได้บอกว่า ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ข้างในเต็มแล้วข้างนอกยังต่อแถวซื้อบัตรประชาชนหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆบ้านบัวมาศตำบลบัวมาศอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องอ่าบัดนี้ก็ไปเบิ่งว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นว่าจังไดในทางมหาสารคามกันนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเป็นทางด้านอำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรอ่าไปเบิ่งแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นทางนี้ครับเพิ่นว่า กำลังใจอีหลีปังๆตลอดไปเด้อปาดสุดยอดมากๆอ่าผู้นี้ก็ว่าที่หนึ่งในใจเสียงวิหคสุดปังสุดยอดที่สุดอ่าสุดยอดค่ะสะออนน้ำเด้อนอปังๆเลยจ้ะดีใจน้ำพอลูกเสียงวิหคครับอ่าดังๆปังๆค่ะอืม เยี่ยมเลยสุดยอด คนทางนอกก็อยากเข้าเปิดสังกะสีเลยครับอืม <laughs> อันนี้เพิ่นก็ สังกะสีเนาะมันแน่นเนาะครับพี่น้องเพิ่นก็อยากให้ขยายสังกะสีว่า จังซั่นล่ะครับเพิ่นก็อยากเข้าไปเบิ่งแต่ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี นี่หลายอีหลีครับพี่น้อง อืมผู้นี้ก็ว่าปังปังครับบอสแม่ดีใจกับลูกชายด้วยนะ ลูกสุดปังมากๆดีใจกับลูกที่สุดคนมาให้กำลังใจพ่อจ๋าลูกจ๋าครอบครัวเสียงวิหคปังมากภูมิใจนะครับ ก็ต้องบอกกันว่านี่แหละครับพี่น้อง ถือว่าเป็น โอ้โห สองมือติดต่อกันครับ แฟนคลับอาญะครับบ่งบอกถึง ความหักความแพง ของแฟนเพลงแฟนหมอลำ เนาะครับพี่น้องเนาะที่ ได้รับความสนใจจากแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ ว่ากันว่า สังกะสีแตกมาแล้วหลายหม่องครับพี่น้อง กเฮาแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ค่อยให้กำลังใจกันต่อไปนะครับโดยเฉพาะนะตอนนี้เพิ่นก็มีการเสริมทัพเนาะเป็นศิลปิน ที่มาแรงสุดๆณตอนนี้ก็ว่าได้ครับ อ่า ถือว่า เป็นเด็กสิบเอ็ดขวบเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ก็กำลังมีซิงเกิลที่สองนะครับใจเสาะบนเกาะนาคี นะครับนี่ตอนนี้เพลงก็ยังบ่ทันได้ปล่อยแต่ว่ามีแฟนคลับ เอฟ ซี ต่างรอคอยต่าง อยากเบิ่งอยากสนับสนุนนะครับ ว่าโอ้โหเพลงนี้ เนื้อหาก็คงจะ ฟังแล้วก็คงจะขนลุกแล้วก็คล้อยตามเนาะเพราะว่าฟังชื่อเพลงเรา ขนลุกไปตามๆกันเนาะพี่น้องแฟนคลับว่าจังสั่นนะครับพี่น้องเนาะนี่ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ โอ้โห สุดยอดนะครับสำหรับ มือสองมือที่ผ่านมาเนาะครับสำหรับของ ทีมงานของคณะหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรและก็น้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะครับถือว่าไม่แผ่วเลยสำหรับฤดูกาลนี้ปีสี่นี่โอ้โหไปใส่ นะครับทุกพื้นที่ นะครับเฮาจะเริ่มเห็นชินตาแล้วก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี เข้าไปถ่ายรูปกับอีหล่าอ๊ะอายนี่เป็นจำนวนหลายครับ ถือว่า เป็น อ๊ะอายฟีเวอร์ณตอนนี้ก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะ นะเห็นแล้วก็ขนลุกนำเนาะอ้าวแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ค่อยเป็นกำลังใจให้ทีมงานคณะหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรก็แล้วกันเนาะครับพี่น้องกันมากคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้กับบ่าวเอนำก็แล้วกันเนาะครับอ่าพ้อกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ